iPad Pro 12.9 แตกเฉพาะกระจก BBmac ช่วยคุณได้นะครับ สำหรับตัว iPad Pro นะครับ ตัวนี้เป็น 12.9 Gen 2 นะครับ ทัชสกรีนได้ปกติ เริ่มแกะกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเอาขอบออกแล้วนะครับ รีดกาวออกเราก็มาถอดตัวจอกัน ก่อนอื่นก็ต้องปิดเครื่องให้สนิทก่อนนะครับเขาจะมีเพจสีดำแล้วก็ปลดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็คั่นด้วยแบตเตอรี่สักหนึ่งครั้ง เราก็เปิดเครื่องดูนะครับ เครื่องติดไหม เครื่องไม่ติดนะครับ
เอาของพี่ก็ได้เป็นท้ายที
ปลดออกมาเรียบร้อยต่อไปเราก็ปลดแผ่จอนะครับปลดอย่างระมัดระวังนะครับผม ปลดแล้ว เรียบร้อย ตัวเครื่องเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับเราก็มาทำในส่วนของกระจกกัน หลังจากที่เราทำความสะอาดเอากาวออกหมดแล้วนะครับ เราก็มาหย่อนเทสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เราก็ใส่แบตกันนะครับ เรามาดูกันนะครับผม
อ๋อมันเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วพี่หนึ่งลบทิ้งอย่างเดียวพอ
โอเคมาแล้วนะครับ เรามาดูเฉดสีกันนะครับ ทัชสกรีนได้เหมือนเดิมไหมนะครับ โอเคนะครับผมทัชสกรีนได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็แกะเครื่องทำความสะอาดอีกทีหนึ่งแล้วก็ติดกระจกได้เลยนะครับไปดูกัน หลังจากที่เราทำการลอกกระจกและอัดจอออกมาแล้วนะครับ เราก็มาประกบเครื่องใส่ปุ่มโฮมใส่อุปกรณ์ให้พร้อมเรียบร้อยแล้วเราก็มา test ในส่วนของ ทัชสกรีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาเช็คในส่วนของเฉดสีว่ามีปัญหาในส่วนเรื่องของ Dead Pixel ไหมหรือเป็นเส้นไหมนะครับ
Okay.
สำหรับตัวนี้ iPad Pro 12.9 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Gen 2 นะครับ ก็ ทำการลอกกระจกเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าจากลาดพร้าวนะครับที่ส่งมาลอกกระจกเพราะว่าตัวนี้จอชุดจะแพงมาก นะครับ ประมาณ10,000 กว่าบาทลอกกระจกก็ประหยัดไปครึ่งหนึ่งนะครับ
Okay.
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีปัญหาในส่วนเรื่องของกระจกแตกนะครับ แต่หน้าจอยังแสดงผลปกติทัชสกรีนได้ปกตินะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลย สำหรับร้านเราก็มีอยู่ 2 สาขานะครับสำนักงานใหญ่ก็อยู่ที่รามคำแหงนะครับ สาขาที่ 2 ก็คือเซียรังสิตนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ